เรามาเก็บเชอรี่กันค่ะ
วันนี้พาทุกคนมาเก็บเชอรี่ที่สวนชื่อ Jucker Farm ค่ะ สวนนี้อยู่ในเขตที่ชื่อว่าเซกราเบน ซูริกวันนี้เขาเปิดให้เก็บฟรี
ค่ะ
เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตกหนักมาก แล้วก็เชอรี่ค่อนข้างเสียหายเยอะนะคะ
นี้
เขาก็บอกว่าดีกว่าปล่อยให้มันเสียเนาะ วันนี้เปิดให้มาเก็บฟรีไปเลย ใครอยากมาก็มาเลยค่ะ และแน่นอนเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศดีในรอบหลายๆวันนะคะ ช่วงเช้าเราก็เลยพุ่งมาเก็บเชอรี่กันที่นี่ค่ะ ก็มีทั้งเชอรี่ส่วนที่ดีและเสียแล้วปะปนกันไปค่ะ
ค่ะ
หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะงานเก็บผลไม้ที่ Switzerland มีจริงไหมนะคะ ขอบอกว่ามีค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะรับคนที่มีวีซ่าทำงานอยู่แล้ว เพราะการทำวีซ่าทำงานที่นี่ค่อนข้างยุ่งยากและค่าใช้จ่ายสูงมากเลย และโควต้าวีซ่าทำงานก็มีจำกัดด้วย ดังนั้นเจ้าของฟาร์มก็จะจ้างคนแถวๆนี้ หรือคนยุโรปที่มี work permit อยู่แล้วเพื่อมาทำงานค่ะสวนส่วนมากก็ยังเปิดให้ลูกค้าเข้ามาเก็บเองดังนั้นเขาแทบไม่ต้องจ้างคนงานอะไรเลยค่ะ
แถม
ค่าแรงขั้นต่ำที่ Switzerland แพงมาก ตกชั่วโมงหนึ่งเฉลี่ยแล้วแต่รัฐนะคะ แต่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ สวิสฟรังก์ เท่ากับ แปดร้อย บาทต่อชั่วโมงเลยคนก็เลยเฝ้าฝันว่าอยากจะมาทำงานที่
หลายค่ะ
Switzerland เพราะค่าแรงขั้นต่ำได้สูงมาก แต่ยังไงก็ตามขอเตือนว่าให้ดูดีๆนะคะ
จากคะ
คลิปนี้ก็จะเห็นได้ว่าคนที่มาเก็บเชอรี่ก็คือชาวบ้านทั่วไปนี่แหละค่ะ มาเก็บเองใช้แรงงานตัวเอง แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักจ่ายเงินเอง
มันอาจจะเป็นพัน
เป็นไงบ้างผลประกอบการวันนี้
ก็โอเคแต่ว่าต้องไปแล้วเพราะว่ามีคนต้องไปแล้วมาดูส่วนอื่นๆของฟาร์มกันค่ะเขาก็มีร้านขายอย่างนี้ด้วยนะ ขายไซรัปไซรัปสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย ดอกไม้แห้ง ก็มีมุมถ่ายรูป ก็เป็นที่ที่มาบ่อยๆได้เลยแต่เสียดายไกลบ้านไปนิดนึงขับประมาณห้าสิบนาที เขามีหน่อไม้ขายช่วงนี้ อยากลองหน่อไม้ดำไหม
ฟาร์มนี้ก็มีผลผลิตมากมายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นผักต่างๆ นม โยเกิร์ต ไอศครีม ไวน์ น้ำไซรัปรสชาติหลากหลายก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลด้วยแหละ
สินค้า
วันนี้ลองทานไอศครีมดีกว่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย